ปวบ <laughs> เสียงผู้กำกับบอกปวบนะฮะสวัสดีครับ คลิปนี้ ชั่วโมงนี้เวลานี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณชื่อหานนี่แหละครับ นะฮะคุณชื่อหานรู้จักไหม ให้เกียรติข้าพเจ้านะครับ เปิดกล่อง500ครับ4แพ็คนะฮะกล่องนี้เลย ซึ่ง1กล่องใน1กล่องนี้จะประกอบไปด้วยนะเป็นแพ็ค EC Special ซื้อได้เฉพาะในคอมพิวเตอร์4ชุดนะครับ ชุดแรกมันจะมีครับใน1กล่องสวัสดีครับคุณโอโซนเอเลนจีครับเอเลนจีนะฮะ ชุดแรกก็จะประกอบไปด้วยนะใน1กล่องมี EC top 50 2 30 2สุ่มบวก2ถึงบวก5 1 top 30นี่ top 50 top 30 อีก1แล้วก็ top 10 อีก1นะครับ มาดูว่าเปิดแพ็คนี้ ผมจะเปิดให้เขา ม่วงไหมผมไปดูของใครไม่รู้ครับ <laughs> ไม่ม่วงครับนะไปกันครับกับกล่อง EC 500 4 ชุดจัดไปครับ
เราต้องอยู่ในเหตุการณ์
เปิดจอยังเปิดแล้วนะ <laughs> นึกว่าไม่เปิดจอ ของที่1ครับ ไปอย่างช้าๆนะครับ และมีลีลา ตอนนี้ผมกำลังหารางวัลอยู่ครับ ผมให้ส่งมาตีบวกกับผม แล้วเดี๋ยวผมจะแจกฟีฟ่า17 ไปเลย ดีไหมครับ ดีนะดีนะ ขอให้ม่วงด้วยเถิด ก็ประมาณ 2,000 นะครับ ใช่ไหม5 4 20อ่ะ 2,000 นะครับ เติมไป 2,000 นะครับ แพ็คนี้ผมซื้อเจ๊งมาแล้วครับ เหรอ <laughs> จากบังโกโลซ่าเอ้ยจะพูดดิวะ มาแล้วครับ ก็จะได้นี่มาครับ top 50 EC top 30 EC อย่างละ8นะครับ เพราะมัน มี4ชุดนะครับ4 2 8นะ อย่างละ2ครับ แล้วก็นี่ด้วยนะครับ คุณหานิมะทองคำ ครับผมจัดไปนะฮะขอบคุณมากขอบคุณมาก แล้วก็ได้มาได้อย่างอีกอย่างละ4นะครับ เปิดตัวนี้ก่อนเลยนะครับ top 50 8ใบ มันเป็นความเชื่อส่วนตัวของผมนะ คุณสวัสดีครับ คุณ แพท พัตโตโซโซ 7K พี่นักเตะแทนเมสซี่ใครดี
แมวดิ
พี่นักเตะแทนสวัสดีครับ สวัสดีใครสวัสดีใครนะสวัสดีใคร เมสซี่ปีไหนครับ นี่คือความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับ คุณหานิมะทองคำครับ
พี่ไก่ตังพี่ไก่ได้อีก100มันร้อยบอก แล้วพี่ไก่จะไปซื้อฮอนด้า
เอานี้ออกครับ แล้วเหลือเบลไว้ที่1
ไปจุกสล็อตได้เลย ไม่ได้อะไรเลยไปจุกมา ได้โอต้าตั้ง300ขึ้นเออได้
8ใบเนี่ย
200 2,050ขึ้น
ดีครับกด NNA ครับ
จบยังไงก็ได้
โอ้ เครียด เปิดของคนอื่นแล้วเครียดตลอดเลยกลัวทำได้ไม่ดีกลัวทำได้ไม่ดีค่าของตัวเองก็จะไม่เท่าไหร่ก็จะเสียดายนิดๆทำให้คุ้ม 2,000 เนี่ย
ดูอย่างนี้นายแพ้
ในฟีฟ่ามันขาย M ละ3 บาท
นายแพ้ ดูอย่างนี้นายแพ้นะครับ
ต้องได้ 600M
ดีให้
700อ่ะ
พายนี่ปรับใหม่โคตรแรง
เปิดรถเดียวไปเลย
แก้ตัว
อุ้ย กู
โดนคุณหนู
หยุดก่อนครับแต่มึงออกตรงไหนของโลกวะเนี่ย
รวย
จวนมาต้า
พี่ตายข้างหลังตาย
ปาเก็ตมึงอยู่ส่วนไหนของโลก โอ้ข้างล่างเลย กลางๆสลัดผักพวกนี้ออกกลางๆหมดเลยนักเตะที่ใช้แทนเมสซี่ใครเล่นดีครับ เมสซี่ปีไหนครับ
โคน้อย
อ๋อขอบคุณครับลองให้เปิดเล่นๆนะฮะ คนรวยครับ อีก3ตัวนะฮะ ต้องเปิดทีละใบดูสิ มันจะโดนไหมวะ ต้องมึงออกแถวๆนั้นวะ เดวิสลุยส เจโจบุตเกต
โคน้อย
อะไรของมึงเนี่ย ออกแถวนี้เนี่ย
โหดนะโหดสุดๆเลย
10เดี๋ยว ปากกาจดไม่มีนะครับ ทีมงานครับขอปากกาหน่อยครับครับเติมไปแล้วครับ
เริ่มใหม่ด้วย แต่ว่ามันตาย เกตมาก็ เข้าเพจ
นักเตะแทนเมสซี่ ต้องระบุด้วยนะครับเมสซี่ปีไหนครับนักเตะที่แทนเมสซี่เหรอเนย์มาร์เลยครับเนย์มาร์15 บวก 5ขายเมสซี่ปีไหนไปครับ XI บ่ อ๋อก็ได้ที่ดีกว่าเมสซี่ โรนัลโดครับ
อ๋อ
นะฮะ ไปเลยครับเดี๋ยวค่อยไปคำนวณตรงนั้นนะฮะ
ใกล้เล่นลำด้วย
8ใบ top 30ถ้ากูไม่ม่วงนี่ไม่มีชื่อเสียงเลยนะเนี่ย
ด้วย
top 30
เสียงของฉันเรื่องลือ
มัชเคลาโน
ครับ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 
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับจาเวียมัชเคลาโน
เฮ้ยมันดึงเราด้วยเฮ้ยมึงวิ่งมาดิไอ้โง่
ใช่ปะ
เฮ้ยมันวิ่งมาดิเฮ้ยทำเสี่ยวเหรอวะผมบอกดิไอ้เหี้ย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ออกแถวควรมาต้าเลยมึงนี่ไง
กูหมายยิงเราไอ้เหี้ยกูดึงอยู่นั่นแหละไอ้สัส เอา
โอ้ยเหี้ย
เอามันดิ โอ้โหกูไม่บวกอ่ะ
เขาน่าจะถามว่าที่คุณใช้อยู่คือเมสซี่ปีอะไรนักเตะ
บวกดิ ตายไปหนึ่งตัว โอ้ เอาใครเอา
แอดมั่วเลยกูมึงเจอสูตรกูแล้ว
มันกำลัง
10 ตัวละ
ไปแล้ว
ปีหนึ่ง
เดี๋ยวแบ็คแมนตามมา
ไปแล้ว
ไปอีกไปอีกแบ็คแมน ไปอีกไปอีกไปอีก
ปักตาปักตา
เอ้ยน้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยว
โพดเท่าล่ะ
เลเวล 8แล้วค่อย
ตา มันมีความสุขเนาะ พ่อพ่อพ่อ
เสียงครับการ์ด500บวกคุ้ม
เป็นเหี้ยมึงเนี่ย
ผมจะเปิดทีละใบนะครับไม่ได้กวนตีนใครนะครับใครใจร้อนก็ด่าได้เลยนะฮะ ใครใจเย็นก็ดูนะครับผมจะเปิดคุ้มไหม auto click จำลองดีกโดนแบนไหมไม่แน่ใจนะครับคุณพงษ์พัฒน์แสงจันทร์นะครับ
เฮ้ย
มีหน้าเล่น
โอ
ไป
ลิวิเยชิดลูมึงอยู่ส่วนไหนของโลกวะ
เบิ่งเอ้ยยัง
บักคาไก่นี่
โอ้ร้อนร้อน
แมน
กวนที
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยกู
เอาเด็กน้อยไปไหน
ยาอ่อน
การถามหาเด็กน้อยมันสิใหญ่คักเนาะ
ไปฟาร์มดีกว่า
ถ้าเด็กน้อย
โอ
เควินพินเดอร์บอย
้
มันบ่มาก็ดีแล้ว
โอ
โอ้ไม่คุ้มเลย
้ เศร้าเศร้าเศร้า โอ้กากา
โอ้ยอากิโล
สามใบโดมาสองตัวตัวดิ
แย่ง
สามใบดิโดมาสองตัว
วาย ไม่ดูแม่ขับโคตรแรงเลยเหี้ย
โอ้เจ็บโรดิเกวสอีก
ตายเสร็จแล้ว
เกามาแล้ว
คัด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 
แดดว่ะ
ดูดิแดดเปิดประตูขึ้นหน่อย
มึงก็ไปเปิดด้วย
ดูขึ้นเลย
เอาเมื่อกี้ถึงแมน
ตูดขึ้นน้อยหนึ่ง
ว่ามันคือบักออกม่วงกูสักตัวมั้งวะ
เอาดอน เฮ้ยขอเล่นคนหน่อย
เอ้ย
เปิดรั้วรถ
ก็
อ้าวม่วงจริงด้วย ได้ครับได้
แล้วครับไปตัว
ผมเก็บอารมณ์ไม่เก่งครับ
โอโดนี่บอกแล้วโดมาสองตัว
ซื้อวันนี้แก
นี่ไง นี่ให้ทอดเวลสองก็ซื้อก็ได้ตัว
ซื้อของใส่ดีวะ ซื้อวะ
เป็นยังทอดเวลสองมันลดราคา
นี่วะ
ซื้อรถจะได้นะ
ผมชอบสะใจนะเวลาได้อะไรแบบนี้นะฮะคุ้มไหมครับ พี่จะเตรียมรัดเกมเหรอครับครับผมไม่โดนแบนครับผม พี่อีบากับสลาตันใครดีผมว่าอีบาดีกว่าสลาตันนะครับเพราะมันชอบงงนะฮะ
อีบายดีกว่าสลาตัน
เจ๋งครับเจ๋งแล้วฮะ ต้องได้ 600M นะครับเดี๋ยวผมไปคำนวณให้นะครับ
เฮ้ยมีแต่ลูกเนี่ย
เราจะบนเรือผ่านก่อนนะ
อีบ้ากับสลาตันไปดีกว่ากัน
กลับมาละล้างแผลแสบมาก
เป็นอะไรอะไร
ปวดอะไร
สิสู้ไปดิ
ไป บวก2
ให้เราเหลว
คิมิส อู้
ขึ้นมาเลย
ไปไปไปมาแล้ว
โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
ม่วงนะครับ
ไม่โนแมนเกลือไหม ทีมค่อยมันไม่มีกู
โกโดด บยานเลยแหละฮัมเมอร์โช
จะมือท้องไหม แบบ โดบวก5 เบลบวก 5 โดบวก 5เบลบวก5 4ตัวครับโดโดเบเบลโดโดเบเบลแล้วกันนะครับ4ตัว
ไปแจกเบปากแล้วแจกเบปากแล้ว
เปิดครับ โอ้บวก5จริงๆด้วย โอ้นักเตะเต็มเว้ย
ปล่อยปล่อยปล่อย
เดวิสลุยนะครับ ได้มาอีกแล้วครับ
เตอร์ไปยืนอย่างอยู่นั่น
เอาเดวิดลุย
เอา โอ้ไอสัตว์ไปไหนวะ
ทำไงดีวะ เดี๋ยวดูดิ <laughs> ขออนุญาตนะฮะท่านครับ
ไอสัตว์เอ้ย ไอสัตว์เอ้ย
ดูว่ามีตัวไหนมันน่าแลกเปลี่ยนไหม
หัวร้อนอิน ฟินฟินฟิน
อ๋อเนี่ยตัวละพันครับ
ฟินเหรอฟินเหรอฟินเหรอโอ้ฟินที่ตายแล้ว ดีมาก
ขึ้นมานี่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 
ขออนุญาตนะ
แกไม่ได้ใส่
โคเซ่06เวิร์คครับ กับมุลเลอร์10เวิร์คครับใครโหดกว่าครับเอาที่หาช่องกับเลี้ยงดี
ก็ที่ไปหา
โคเซ่นะครับ อุ้ยโคเซ่เลี้ยงไม่ดีนะ แต่ยิงดีๆมุลเลอร์ครับเอามุลเลอร์เลยครับ10 เวิร์คครับจัดเลยฮะ
โอ้รีโอหมด ให้ดึก
ต้องขออนุญาตขอไอเดียเขาก่อนเปิดโหดนะเนี่ย
ก็ไม่โดนทำไมไม่โดนวะ
ตายแล้วอ่ะ
อ้าวไม่ตอบ โอเคเคลียร์นักเตะก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณ NNX ครับ อาดิบยอตัวละหมื่นนิดนึงนะ แลกสัก2ชุด20ตัวพอละ บาเยิร์น
โอ้
โอเค ไปต่อครับ คลิปนี้ถ้าจะยาวนะฮะ
นี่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 มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
ผมเป็นประเภทแบบเก็บอารมณ์ไม่เป็นนะฮะ
มันอยู่ซ้ายโอ้
<laughs> เวลาได้ผมก็ดีใจนะครับเวลาเสียใจผมก็เสียใจนะครับ
แจกอยู่ ว่าอะไรแจก
แลกเปลี่ยนสักที ไปต่อครับเปิด4แพ็ค รวดเดียวเลยเฮ้ย4ตัวแพ็คสุดท้ายแล้วดูสิ เปิดทีละตัวเลยแล้วกันนะกวนตีนหน่อยนะครับขออภัยครับ
ปล่อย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  เลย
โดเบลโดเบล หลับตาแล้วนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ <laughs> บ้าละ เปิด คอดี้อันบ้าครับบวก300กว่าเลยเหรอ
โอ้ย
top 10นะครับ top 10นะครับ top 10นะครับโดเบลโดเบลโดเบล
ขอแม่ทะดู ซอยกูแดง
โอ้ยหลุยโซเล่บวก3
ขนาดกูยังไม่ซอยอ่ะ
อีก2ตัวครับโดเบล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  โดเบลนะครับโดเบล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 ผมตัดออกอยู่แล้วครับช่วงที่คุยกับเจ้าของไอดีครับ
ไอ้ใกล้ระวังนะนี่เดี๋ยวปวดเลยอ่ะ
สวัสดีครับคุณเบสทองคันช่างครับ ป๊อกบาน
ไม่ได้เสียงมาแล้ว
top 10บวก3มันก็ม่วงหมดนั่นแหละ
ฟินมาฟินมา
บวก2นะ ใครก็ได้บวก5ขอสักตัวหนึ่งเถอะ top 10ถุยตัวสุดท้ายเป็นอาราบา
โดนช็อต
สวัสดีครับบวก5เลยครับลั่นล้านไป
นี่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 
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ
นี่นี่
ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูนะฮะเดี๋ยวปิดเทปดีกว่านะครับจุดบันทึก5 4 3 2 จ้ว